สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมืองไทยเอนไซโคลพีเดียค่ะ และวันนี้เมย์สรินทร์ดอนจันทร์ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านเช่นเคยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็มีเรื่องราวของพลังงานธรรมชาติตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าพลังงานสกาล่ามาฝากท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะแน่นอนค่ะ เราก็นิยมหันมาให้ความสนใจและให้ความใส่ใจกับเรื่องราวของสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการดูแลสุขภาพในเชิงแพทย์แผนปัจจุบัน หรือว่าแพทย์แผนจีน หรือแม้แต่แพทย์แผนไทย ซึ่งเรียกรวมๆกันว่าการดูแลอย่างแพทย์แผนโบราณนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับคนที่รักเรื่องราวของการดูแลสุขภาพนั่นเองค่ะ และสำหรับเทปการบรรยายในวันนี้นะคะ เป็นเทปการบรรยายเชิงวิชาการด้านพลังงานธรรมชาติค่ะ ซึ่งผู้บรรยายเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ท่านมีประสบการณ์ แล้วก็มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องราวของธรรมชาติพลังงานบำบัดเนี่ยมีการศึกษามาอย่างยาวนาน และเป็นที่ยอมรับกันโดยกว้างขวางในทั่วโลกในปัจจุบันนี้นะคะ เราไม่น่าจะเสียเวลากันไปนานเลยค่ะ เราก็ไปติดตามชมเรื่องราวการบรรยายเชิงวิชาการด้านธรรมชาติในครั้งนี้กันเลยดีกว่า เชิญรับชมกันค่ะ
งานคืออะไร Energy is life.
Energy is life. All right. So life is also the outcome of energy.
ชีวิตก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผลมาจากการที่เรามีพลังงานนะครับ
Yes.
Energy is เทคนิคใช่ไหม The change
The change, the channel, the change.
เทคนิค
All right. That is also the outcome of energy.
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดมาจากการที่มีพลังงานเช่นเดียวกัน
So what is energy?
พลังงานคืออะไรครับ ครับ
No, 谢谢。
Oh, sorry.
สิ่งที่เกิดขึ้นจริงได้ตามธรรมชาติ โอเค Everything that is happen by self, by nature.
There is energy.
Natural happen.
Okay.
Natural born.
Natural born. Also the outcome of energy.
อันนั้นก็เป็นผลหลังจากมีพลังงานนี้เดียวกัน
That also the outcome of energy.
โอเค น่าสนใจ Energy is movement of vibration.
Okay. Energy is movement or vibration. Also is the outcome of energy. Yeah.
อ๋อเป็นผลมาจากพลังอีกเช่นเดียวกัน
Energy is healthy.
พลังงานคือความ อุดมสมบูรณ์สุขภาพแข็งแรง
Very good. Right. So all, yes. Energy is source of every function.
พลังงานก็คือเป็น องค์ประกอบของทุกๆองค์ประกอบ
Okay.
ใกล้เคียงมาก
So all that you have said is correct, but not accurate.
หลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านพูดทั้งหมดนั้นนะครับถูกต้องแต่ยังไม่คม
All right. Yes, sir.
พี่เปียกครับ
That is the formula <laughs> for energy. <laughs>
พลังงานคือธรรมชาติ
อะไรนะ
คือธรรมชาติ
Energy is nature.
Natural. Okay. Well, you are getting close. Yes.
ใกล้ๆแล้วครับ ใกล้ค่ำแล้วครับ โอเค
พลังงานคือสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติ แล้วก็เรามองไม่เห็น และที่สำคัญไม่มีสิ่งใดวัดค่าได้ครับ
โอเค แปลไม่ถูกเลย So energy is the things happen by nature and there is no any scale that can scale.
Can measure energy.
Yeah, cannot measure.
Okay. Well, you are close.
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ค่ำแล้ว
Okay.
Okay. Energy to make the balance of the sun
Uh-huh.
in the universe,
Okay.
and is make the balance to human.
All right. So that is also the outcome of energy.
อันนั้นก็เหมือนนั่นแหละครับเป็นผลมาจากพลังนั่นแหละ
All right. Now, in science,
ในทางด้านวิทยาศาสตร์แล้ว
what can be burned is energy.
อะไรก็ตามที่มีการเผาไหม้ได้นั่นแหละคือพลังงาน
All right. So you and I can be burned, and you and I are energy.
ท่านทั้งหลายสามารถได้รับการเผาผลาญ เหมือนกับอาจารย์เราก็คือพลังงาน
And whatever we do, we produce the outcome of energy.
อะไรก็ตามนะครับที่เราทำทั้งหมดนั่นแหละครับมันเป็นสิ่งที่มาจากพลังงานทั้งนั้นแหละ
Right? Everything is energy.
ทุกๆวันคือพลังงาน
Your emotion is energy.
อารมณ์คือพลังงาน
Your thought is energy.
ความคิดคือพลังงาน
Your speech is energy.
คำพูดคือพลังงาน
Your movement is energy.
การเคลื่อนไหวของท่านคือพลังงาน
All right? Because you are energy.
เพราะว่าท่านคือพลังงาน
Okay. So, I was a businessman before.
อาจารย์ยับเป็นนักธุรกิจมาก่อนนะครับ
So when my father died of cancer,
เมื่อคุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
I went to search for alternative therapy.
อาจารย์ก็พยายามที่จะไปแสวงหาวิถีทางในการรักษาตามแนวแพทย์ทางเลือก
Okay. My search took me to see many masters.
อาจารย์ได้พยายามศึกษาค้นคว้าแล้วก็ไปหาครูบาอาจารย์เนี่ยมากมายเหลือเกิน
All right, and I learned how to treat people using energy.
และอาจารย์ก็ได้เรียนรู้ในการที่จะใช้พลังงานเนี่ยในการรักษาคน
All right, then I come to realize
แล้วก็อาจารย์ก็ได้เกิดความตระหนักว่า
everything is energy.
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือพลังงาน
And we need energy to become healthy.
เราต้องการที่จะให้พลังนั้นทำให้เราเป็นคนมีสุขภาพดี
We need energy to become rich.
เราต้องการให้พลังงานนั้นทำให้เราเป็นผู้มั่งคั่ง
All right. We need energy to become successful.
เราต้องการพลังงานที่จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ
Okay. So, everything is energy.
ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงาน
All right. And energy can be manipulated very easily. Energy can be manipulated very easy, very change.
พลังงานนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายดาย
All right. So, can I ask a gentleman to come up? A strong gentleman.
อาจารย์ขอสุภาพบุรุษที่ร่างกายกำยำมาด้านหน้าสักหน่อยนะครับ
Oh, he's strong. Okay.
โอเค อย่ากระโดดขึ้นมานะค่อยๆขึ้นบันได พลังเยอะ
Oh.
ปรบมือเจ้าพ่อเชียงใหม่นะครับ
<laughs> He is a new PD? Is he a PD? Not yet.
Nearly
Nearly a PD. All right.
more than อาจารย์ถามว่าเป็น president หรือยังผมว่าเลยไปแล้วมั้ง
Okay.
ความคิดเลยไปแล้ว
All right. Can you remove your pendant, please?
อาจารย์บอกว่าถอดเหรียญออกก่อน
Yeah, and your bracelet.
แล้วก็ถอดกำไลมือออกด้วย แล้วก็ถอดกางเกง
All right.
อาจารย์ไม่ได้สั่ง
Now, all right. Now he will punch me.
เอาละครับเดี๋ยวเนี่ยเขาให้เขาทุบอาจารย์
All right. I will also remove my quantum pendant.
อาจารย์ก็เดี๋ยวคาราเต้นะคาราเต้อาจารย์ก็ถอดเหรียญออก จำไว้นะครับคนนี้เนี่ย เป็นคนที่ไม่ธรรมดาซึ่งกลับกลายมาเป็นคนธรรมดาแล้วครับ
Alright, so I have no more quantum pendant on me. Okay, so we are equal.
เอาละ
Alright.
ต่างคนต่างถอดพลังหล่อถอดเหรียญออกแล้วตอนนี้มีค่าเท่ากัน
But not in shape. Huh? We are not equal in shape.
แต่ไม่ใช่เท่ากันในทางด้านขนาดของร่างนะครับแต่ว่าขนาดที่ไม่มีพลังอยู่กับตัวละ
<laughs> Okay. Now, I want you to punch me as hard as you can.
อาจารย์ต้องการที่ให้คุณเนี่ยฟันอาจารย์เนี่ยแรงเท่าที่คุณจะแรงได้
Punch. Alright, as hard as you can.
Like this or like this?
Yes. No, like this.
ชกเลยเอาชกอาจารย์ดีกว่า
Right, on my hand.
ชกที่มือชกที่มือ
<laughs> Not on my face, no. <laughs>
โอเค
Alright?
ชกที่มือ เอาแหวนออกก่อน
And when you punch me, I want you to feel the force that you execute.
ไป
When you punch me, I want you to feel the force that you execute. The force, how powerful, how strong it is.
คือว่าชกนี่ชกให้สุดแรงเลยมีแรงเท่าไหร่ก็เอาให้หมดเลย
Alright? Okay? Now you will see. You will hear the sound of the impact and see whether I fly down or not.
และท่านจะได้ยินว่าแรงชกนี่ทำให้เกิดเสียงขนาดไหนหรือดีไม่ดีอาจารย์ก็อาจจะตัวลอยไปแล้วก็ได้
Right?
อ้าวไปดูนะครับ
Okay. So, as hard as you can.
ชกให้แรงที่สุดเลย
Alright? Ready?
ชกให้ดีนะอย่าให้หลุดมือไปโดนหน้าอาจารย์นะ ไม่ได้ทำประกันให้เขาด้วย โอ้โห เอาให้แรงกว่านี้ โอ้โห เหมือนนักมวยเก่าเลยเนี่ย
It's more of a push, no punch. Don't push, punch only.
ชกอย่างเดียวชกแบบยับอย่างเดียว
Don't push.
ไม่ต้องผลัก ชก 1 2 3ชก โอเค
Alright. So, can you feel,
รู้สึกว่าแรงไหมครับ
can you see the, alright. Now, I want you to punch maybe 5 times harder than this.
อาจารย์บอกว่าเอาให้แรงกว่านี้5 เท่า
Okay. Very good.
ดีมาก
Alright. Now,
เอาละ
say what I do to him.
ลองดูซิว่าอาจารย์ทำยังไงกับเขา
My little finger.
อาจารย์ใช้นิ้วเล็กๆนี่แหละ
Alright. I just like this.
อาจารย์ใช้นิ้วเล็กๆก็ดิด
Okay. Now you punch me.
อาจารย์ดิดแล้วนะตอนนี้ให้ชกใหม่ อาจารย์ตัดแรงแล้ว ตัดแรงนิดเดียว มีปัญหาอะไรเหรอครับ อ๋อ อยู่นี่ครับเด้อ เอาแรงให้สุดแรงเลยแรงนั้น เอาให้แรงเลย
Do you feel any difference?
รู้สึกว่าแตกต่างไหม แตกต่างยังไง
มันแน่นขึ้น
อะไรนั่น
คือเขามีพลังต้านขึ้น
อ๋ออาจารย์มีพลังต้านขึ้น
ครับ
All right.
You have a difference and you have more energy.
No, I injure him without him knowing it. I have injured him without him knowing it.
อาจารย์ทำอิงเจ็ต <laughs> โดยที่เขาไม่รู้ตัวก็คือเหมือนกับส่งพลังไปอ่ะ
All right. Now, your strong hand.
เอามือที่แข็งแรงที่สุด
Okay. See what happened to his energy. I'm only using two fingers.
คอยดูว่ามีพลังงานเขาขนาดไหนอาจารย์ใช้มือแค่สองนิ้วนะ
Okay, resist me. Eh?
ให้ต้านอาจารย์นะ
Okay, 1, 2, 3. All right. Cannot resist two fingers. Now, if I were to patch up his energy field,
เอาละตอนนี้อาจารย์ก็สลายพลังแล้ว
all right.
เมื่อกี้ใช้สองนิ้ว
No, punch me now.
เอาชกใหม่ เมื่อกี้อาจารย์ทดสอบดูนะว่ามีแรงขนาดไหนแค่กดสองนิ้วต้านได้ขนาดนั้นตอนนี้ So you feel energy or you delete to him? โอเคตอนนี้พลังของเขากลับมามีพลังเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง อ้าวยกสูงขึ้น ต้านอาจารย์นะ
1, 2.
1 2 3อาจารย์ส่งพลังให้ไป
Do you feel a difference?
รู้สึกเป็นไงบ้างมีแรงขึ้นเยอะไหม
แข็งขึ้นเยอะเลยครับ
อะไร
<laughs>
โอเค
แขนนะแขนแข็งขึ้นเยอะเลยครับ
โอเคจะได้ชัดเจนนะครับ More hard.
More harder, all right? You are more stronger. All right? So you see, thank you. Thank you.
โอเคขอบคุณมาก
So you see, your energy field can be manipulated. Your energy.
สนามพลังงานของท่านนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
All right. So maybe I can ask another gentleman who is strong.
บางทีอยากจะเชิญท่านสุภาพบุรุษท่านอื่นนะครับที่มีความแข็งแรงนะครับ อาจารย์
Anyone?
คุณวิรัตเอาหน่อยไหม The man, yeah, is a lawyer.
Yes. Okay, good.
100 กว่าโลนะครับ แต่จริงๆแล้วชีวิตจริงของท่านเนี่ยไม่เคยต่อยใครครับมีแต่ไหว้ก่อนทุกทีเลย
All right.
ไม่รู้จะมีแรงหรือเปล่า
And another gentleman. One more gentleman.
มีสุภาพบุรุษสักท่านไหมครับ เอาไหมครับพี่โทนี่ โอเคมิสเตอร์โทนี่
All right.
พี่โทนี่เพิ่งอายุ40กว่า
Can you remove your pendant?
ก็ช่วยถอดเหรียญออกหน่อยนะครับ
Oh, yep.
โอเค
Can you remove the pendant?
คุณตัวนี้ ช่วยถอดเหรียญออกก่อนนะครับอาจารย์กด2นิ้วกระชากเลยนะต้านเลยนะ
Resist me. 1, 2, 3.
โอเค
All right.
โอเคอาจารย์ไล่ลมหมดละ
Resist me. Okay. 1, 2, 3. All right.
โอเคเต็มที่
Okay. Sir, can you stand here?
ช่วยยืนตรงนั้นนะครับ
Okay. Stand here. All right.
โอเค
I stand further away.
ช่วยยืนตรงนี้นะฮะ
All right. Now, I just need you to think about your work.
เอาละครับอยากที่จะให้ท่านคิดถึงงานที่ท่านทำอยู่ก็แล้วกัน
Think about your office.
คิดนึกถึงสำนักงาน
Think about the people you are seeing
คิดถึงคนที่ท่านได้เห็น
in business. In business.
ในธุรกิจอ่ะ
All right. Can? So give me a strong hand.
แล้วยืดมือขึ้นมาครั้งหนึ่ง
All right, ready?
เอาพร้อมนะสู้อาจารย์
1, 2, 3. All right, one more time.
พอเห็นหน้าเจ้าหนี้
Resist. Hard. Okay. 1, 2, 3. All right. Now, okay. You stay back.
ถอย หลังนี่ไหนครับเชิญนะครับพยายามนึกถึงเจ้าหนี้มากๆ
All right. Okay. So, now, don't think of anything. Don't think of anything.
อาจารย์บอกไม่ต้องให้คิดอะไรก่อน
All right. Resist me.
ต้านอาจารย์นะ
1, 2, 3. Drop. One more time. Hard. Resist me.
อีกครั้งหนึ่งสู้ให้เต็มที่เลยพี่ตัวนี้
1, 2, 3. All right. Why so?
ทำไม
Why? Because whenever we think of work, we got stress.
เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านคิดถึงงานเนี่ยมันก็จะมีความเครียดมีความกดดัน
Who is happy when you think of your work in the office?
มีใครบ้างนะครับพอคิดถึงสำนักงานปั๊บเนี่ยมีความสุขมากเลยมีไหมครับ
Anybody who very happy go to work?
มีใครบ้างครับที่ดีมีความสุขมากเวลาไปทำงาน
Anyone?
มีไหม
None.
มี
All right. Now, he has an energy field.
เขามีสนามพลังงานนะครับ
So when he stays in this area
เมื่อเขายืนในพื้นที่ตรงนี้
and thought of something not so happy,
แล้วก็คิดถึงสิ่งที่ทำให้ไม่เกิดความสุข
when he leaves the area
เมื่อเขาเดินออกจากพื้นที่ที่เขาคิดอย่างนั้น
and another person come and stand at the same place,
แล้วบุคคลอื่นก็เข้ามายืนแทนที่ตรงนั้น
his energy will be affected.
ก็จะเกิดผลกระทบต่อพลังงานในร่างกายของคนนั้นเหมือนกัน
Alright? So, he carries the bad energy.
เพราะว่าเขาได้ทิ้งพลังที่เลวร้ายไว้
When you have stress.
เมื่อคุณมีความเครียดมีความกดดันเนี่ย
Okay. So, This is your pendant.
อันนี้ เป็น
You wear it, please.
ของคุณนะครับใช่ไหม
All right, give me a strong hand.
เอายื่นมือก่อนที่แข็งแรงนะครับ
All right, resist.
ต้านนะครับ
1, 2, 3. Oh. All right, can you feel the difference?
แตกต่างไหมครับ
All right, now you go. Stay behind,
เอาละไป ยืนขอเชิญคุณรัฐมายืนตรงนั้น
and you, sir, come here. All right, now his turn to get the benefit of the good energy.
เขาได้ผลประโยชน์จากการที่มีพลังงานดีตกค้างอยู่ตรงนี้
Resist me.
ต้านเลยนะครับ
1, 2, 3. Is there a difference? Yes.
แตกต่างใช่ไหมครับเพราะคุณวิรัตยังไม่ได้ใส่เหรียญนะครับแต่มายืนในที่ที่คุณโทนี่ได้
He did not wear the quantum pendant.
เขาไม่ได้ใส่เหรียญนะฮะ
He did.
ซึ่งคุณโทนี่เป็นคนใส่เหรียญแล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้
All right. Okay, thank you.
ขอบคุณครับ
So, nobody is allowed to come to your house if there is no quantum pendant.
ดังนั้นอย่าอนุญาตให้ใครมาในบ้านของคุณถ้าไม่ห้อยเหรียญเข้ามา
Because you don't know what energy they are bringing to your house.
เพราะว่าเขาจะไม่รู้เลยนะครับว่าเอาพลังงานอะไรเข้ามา
Everybody here works hard.
ทุกคนที่นี่ทำงานหนักกันทั้งนั้นแหละ
Yes? Yes?
ใช่ไม่ใช่
Everybody here wants a happy family, yes?
ทุกคนที่นี่ต้องการที่จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขใช่ไหม
So what stopped you from getting what you want?
อะไรที่เป็นอุปสรรคที่หยุดยั้งให้คุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา
One of the factors is people bringing bad energy to your house.
ปัจจัยที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาก็คือว่าไม่รู้ว่าใครเอาพลังอะไรมาในบ้านของคุณ
Alright, because everyone is stressed.
เพราะว่าทุกคนนั้นมีความเครียดมีความกดดัน
So when you wear the quantum pendant,
เมื่อคุณห้อยเหรียญของเรา
your energy becomes strong.
พลังทำให้คุณเข้มแข็ง
Alright? Now, one lady please.
ขอเชิญสุภาพสตรีท่านหนึ่งครับ
To come up here to do demonstration.
ช่วยกระดาษขึ้นมาข้างบนทดสอบพี่อุคุณอุไรวรรณครุฑนาคมีลูกสาวกำลังเรียนด็อกเตอร์อยู่คนเดียว
Oh, okay.
Yeah, her daughter is being PhD.
Oh, all right.
พี่อุ๊ดอุไรวรรณครุฑนาคนะครับเชิญเลยครับ
So, I need you to remove your pendant also and the bracelet.
เอาละครับถอดเหรียญออกเหมือนกัน
Yes.
All right. So you will stand here.
ช่วยกรุณาอยู่ตรงนี้นะครับ
Okay. Close your feet. Okay.
เท้า ชิดติดกัน
Hold my hand.
แล้วจับมือของ
Now, she is not using the quantum pendant.
ตอนนี้คุณอุไรวันไม่ได้ใช้เหรียญนะครับ
All right. I will press her hand down and she will resist me.
คุณอุไรวันใช้มือขวาเนี่ยฝ่ามือเนี่ยกำมือซ้ายของอาจารย์และเดี๋ยวอาจารย์กำลังจะกด
All right. I'm going to do this demo, but I need a help. One person from below, can you just remove your pendant?
ท่านที่อยู่ข้างล่างสักท่านหนึ่งครับช่วยถอดเหรียญออกหน่อยได้ไหมครับ เอาละครับคุณสุรชาโอเค
Okay, good. All right. Oh, that gentleman. Okay, good.
โอเค
Oh, stay there, stay there.
ให้ยืนนั่นแหละครับยืนนั่น
Stay there. All right. Resist me, yeah?
โอเคต้าน